ครับสำหรับ วันนี้เข้าวันที่ 4 แล้วนะครับ ภาพรวมของ ผลงานนะครับณช่วงบ่ายนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในแผนที่เราจะตั้งเป้าหมายไว้นะครับ เพราะเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะได้เป็นเจ้าเหรียญทองนะครับ ตอนนี้เท่าที่ผมเช็คล่าสุดยังไม่รวมแบดมินตันนะครับก็นำอยู่ประมาณ 43-44 เหรียญนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่า ยังไงก็แล้วแต่ในวันนี้นะครับ อินโดนีเซียคงเป็นไปไม่ได้ที่จะแซงขึ้นมานะครับ ก็รอลุ้นหมากรุกสากลกีฬาเดียวนะครับ ซึ่งเราปกติเรายังไม่เคยได้เหรียญทองนะครับ และครั้งนี้มี 36 อีเวนต์ แต่เท่าที่ผมเช็คก็มีหลายอีเวนต์ออกไปแล้ว แต่กลายเป็นว่าเวียดนามกับ ฟิลิปปินส์นะครับไปแย่งเหรียญของอินโดนีเซียมานะครับ ดังนั้นภาพรวมผมคิดว่าหนึ่งเราเป็นเจ้าเหรียญ ทองแน่นอนใช้คำพูดนี้แล้วกันนะครับ จาก 40 กว่าเหรียญแล้วก็อาจจะไล่มาแคบอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนผลงานของนักกีฬาของเรานะครับ ก็ต้องถือว่าโดยเฉพาะกีฬาประเภทสถิตินะครับ โดยเฉพาะกีฬาหลักเลย ก็คือกรีฑากับว่ายน้ำนะครับทำผลงานได้เยี่ยมมากเลยนะครับ ดีกว่าเมื่ออาเซียนพาราเกมหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา และที่สำคัญมันไม่ใช่แค่เหรียญทองนะครับ หลายอีเวนต์สามารถทำลายสถิติอาเซียน และก็ถึงกับขนาดทำลายสถิติเอเชียนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นตัวชี้วัดที่มากกว่าเหรียญทองนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำให้คิดไปต่อว่าอีก 9 เดือน 10 เดือนข้างหน้าที่นาโกย่านะครับในเอเชียนพาราเกม ของเรามีโอกาสที่จะเพิ่มเหรียญทองได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับที่เป็นมา และก็โดยเฉพาะนะครับครั้งนี้ ผมคิดว่าในสัดส่วน 35% มีนักกีฬาใหม่แน่นอน ไม่น้อยกว่า 35% และก็หลายชนิดกีฬานักกีฬาใหม่สามารถมายืน ในการรับเหรียญได้นะครับ นั่นหมายความว่ารุ่นที่จะผลัดใบกำลังขึ้นมาแล้วนะครับ ได้โอกาสจากการเก็บตัว 1 ปีต่อเนื่องที่ผ่านมานะครับ จากการกีฬาแห่งประเทศไทย จากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติทำให้ผลงานโดยรวมของนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยของเราดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ นะครับ กีฬาที่เกินเป้า ก็ยังมีเจ้าเดิมอยู่ก็คือปิงปองนะครับ เมื่อวานจาก 17 อีเวนต์ของเราได้ 11 อีเวนต์นะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกประมาณ 13 อีเวนต์นะครับ ทราบข่าวมาว่าก็ได้เหรียญทองไป 2-3 อีเวนต์แล้ว แต่จะนับในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็กีฬาโดยเฉพาะกีฬาหลักของแววเลยวีลแชร์ฟันดาบนะครับ วันนี้จบแล้วของประเทศไทยได้ 10 เหรียญจาก 15 เหรียญนะครับ แล้วก็ยิงปืนนะครับที่ทราบมาก็ได้เป็น 8 เหรียญทองนะครับ ก็ผมคิดว่ากีฬาเหล่านี้มันเป็นกีฬาหลักในพาราลิมปิกนะครับ แล้วก็ ที่ชาติอื่นเขาไม่ค่อยจัดกันเราก็ผลักดันให้จัด ไม่ใช่ว่าเพราะเราอยากได้เหรียญนะเพราะว่ามันคือกีฬาที่อยู่ในเอเชียนพาราเกมอยู่ในพาราลิมปิกนะครับจัดแล้วนักกีฬาของเราก็จะสามารถเก็บตัวต่อเนื่องได้ไปแข่งขันต่างประเทศได้มีงบอุปกรณ์ฝึกซ้อม อุปกรณ์ที่จะใช้ในการแข่งขันนะครับอันนี้ก็เป็นผลดีโดยรวมนะครับกีฬาหลักของเราตอนนี้คิดว่ากำลังขึ้นมานะครับอาจจะมี 2-3 กีฬาที่น่าเป็นห่วงเดี๋ยวหลังเสร็จก็อาจจะกลับไปทำการบ้านก็คือยิงธนูกับยกน้ำหนักนะครับก็ยังไม่ได้ตามเป้ามากเท่าไหร่นักแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากการจบการแข่งขันนี้ผมก็จะ ได้เชิญส่วนที่เกี่ยวข้องมานั่งพูดคุยนะครับต้องแก้ไขและก็วางแผนโดยด่วนนะครับเพื่อที่จะให้ทันต่อเอเชียนพาราเกมครับ สำหรับกีฬาวีลแชร์เทนนิสนะครับ จะเห็นได้ว่าสุธีนะครับเล่นมานานแล้วนะครับในส่วนของสุธีก็ได้เหรียญทองแดง นะครับ ได้ที่3แต่ว่าคนที่เข้าชิงคือเด็กใหม่เลยนะครับของเราขาขาดนะครับกิติพงศ์เข้าชิงกับมาเลเซียพรุ่งนี้ช่วยเชียร์ด้วยนะครับประมาณสัก 10 โมงนะครับเป็นนัดชิงอันนี้ก็คือเป็น รุ่นใหม่ขึ้นมานะครับหลังจากที่เราไปฟูมฟักที่ ศรีชาพันธ์อะคาเดมี่ที่ขอนแก่นส่วนผู้หญิงก็ต้องยอมรับนะครับกว่าจะขึ้นมาสักคนหนึ่งเนี่ยโอ้ยากเหมือนกันนะครับกำลังหาและมีน้องขาขาดแต่อาจจะไม่ ติดในชุดนี้นะครับแต่ อยู่กับทีมนะครับอยู่ในแผนทำทีมนะครับเราจะทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยในของวีลแชร์เทนนิสนะครับเรามีขาขาดเด็ก วัยรุ่นไม่เกิน 25 ประมาณ 5 คน นะครับตอนนี้กำลังไล่ขึ้นมานะครับแต่ว่าเกมนี้ขอให้สุธีซึ่งเก๋าสุด แข่งขันนะครับแต่ว่าคนที่เข้าชิงกลายเป็นน้องกิติพงศ์ซึ่งเป็นน้องใหม่เหมือนกันครับผม ในอนาคตต้องยืน1 ใน 10ครับผม ผู้บริหารเข้ามาบริหารประเทศใหม่นะครับแล้วก็โดยเฉพาะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็อยากจะฝากว่ากีฬาคนพิการผมว่าที่ผ่านมาเนี่ย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยของเราพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือต้องยอมรับว่าเราได้รับการสนับสนุนที่ดีนะครับจากภาครัฐมาโดยตลอดนะครับสิ่งที่อยากจะวิงวอนนะครับก็สนับสนุนแผนในการทำทีมนะครับผมยังเอาเรื่องเงินรางวัลไว้เป็นที่หลังๆนะครับอยากให้สวัสดิการที่ นักกีฬา100 คนเข้ามาในระบบได้ทั้งหมดนะครับเรื่องของรักษาพยาบาลนะครับเรื่องของการเก็บตัวฝึกซ้อมที่ ยาวนานนะครับ แล้วทุกคนได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นการสร้างฐานนักกีฬา ส่วนเงินรางวัลต่อไปจะเท่ากับคนปกติก็ยินดีนะครับ แต่ว่าณวันนี้ถ้ามองในมุมของกีฬาคนพิการในการพัฒนาของเรื่องเงินรางวัลก็หน้ามือเป็นหลังมือเช่นกันนะครับ ดังนั้นผมว่าอยากให้การกีฬานะครับแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับ ก็สนับสนุนเหมือนที่ผ่านมาและก็หลายๆอีเวนท์ที่เราจัดบ้านเราก็อยากให้สนับสนุนเพิ่มมากกว่านี้นะครับ ผมว่าทุกอย่างมาดีแล้วนะครับ เหลือเพียงแต่ว่าปรับสมดุลนะครับให้เข้ากับบริบทของกีฬาโดยเฉพาะที่จะไป qualify ไป LA 2028 นะครับ เราเริ่มแล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่อยากได้ก็คือการสนับสนุนไปแข่งขันเพื่อ qualify ไปต่างประเทศนะครับ ที่เพิ่มมากขึ้น ฝากรัฐบาลชุดใหม่ด้วยนะครับ วันที่ 8 นี้ก็เชิญชาวกีฬานะครับ ทั้งคนปกติและคนพิการไปเลือกตั้งนะครับ เลือกคนที่จะมาช่วยพวกเราในการผลักดันเรื่องกีฬาให้เป็นอย่างที่เราฝันนะครับ ก็ขอวิงวอนนะครับ ประชาชนทุกคนเลยไปช่วยกันเลือกคนทำกีฬาด้วย โดยเฉพาะพวกเราคนกีฬาครับ